เจ็ดที่นั่งครับที่ตอนนี้โลดแล่นบนท้องถนนเลยเห็นคนขับกันเยอะมากๆครับ อยากมีใช้สักคันไหมกับตัวของ Xpander ครับ คันนี้ หนึ่งจุดห้า GLS ครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ ปีใหม่ๆ ยังสดๆ อยู่สีเทาเดิมๆ สวยงามนะครับผมหน้าตาเขาก็หล่อเหลานะครับ แล้วก็เป็นเจ็ดที่นั่งที่ใช้งานได้จริงด้วยนั่งสบายนะครับผมประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วส่วนของด้านในครับโตโต้คาร์อัพให้อีกแล้วนะครับผมจัดเบาะหนังชุดใหญ่ชุดใหม่ลงให้เลยคุ้มค่าคุ้มราคาไม่ได้ผ่านการใช้งานมาก่อนเลยนะครับ แล้วก็บอกเลยว่านอกจากตัวรถสภาพสวยๆแบบนี้นะครับผมบอดี้เรายังมีการการันตีจากบริษัท Good Inspection นะครับผมรับประกันนะครับเรื่องบอดี้โครงสร้างให้คุณผู้ชมได้อุ่นใจอีกนะครับผมมีเป็น paper ให้เลยนะใครสนใจนะครับรถที่คุ้มค่าคุ้มราคาแบบนี้จัดต่อไปครับผมกับราคาเบาๆครับแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น rate นี้ rate ผ่อนอยู่แค่ประมาณ เจ็ดพัน บาทนะครับคุ้มน่าใช้แบบนี้รออะไรครับรีบติดต่อมาครับที่เบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้เลย ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด บอกเขานะเอา Xpander ตัวเบาะหนัง